สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังหิน วันนี้บรรณารักษ์พาเรียนรู้ท่องเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษพามาเรียนรู้วิธีการทำผ้าไหมใยกล้วย เชิญค่ะ
นี่ค่ะ เราก็มาดูบรรยากาศของการศึกษาดูงานการทำผ้าไหมใยกล้วยที่สกรระดับอำเภอวังหินของเรานะคะ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ทำจากผ้าไหมใยกล้วยนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศ ต่างๆนะคะ มีกลุ่มอาชีพของเรามานั่งให้ดูนี่ค่ะ เราก็เริ่มต้นกระบวนการต่างๆ ตั้งแต่ สาธิตการตัดต้นกล้วยให้ดูเลยนะคะ เพื่อที่จะมาเลือกกาบกล้วย เราก็ดึงออกทีละกาบเลยนะคะ เพื่อที่จะเอามาเครื่องถัก สกัดใยกล้วยนะคะ ต้องใช้คนที่มีความชำนาญในการสกัดเพื่อป้องกันไม่ให้ใยกล้วยขาดนะคะ นี่เลยค่ะ หลังจากที่เราสกัดเสร็จก็จะได้ใยกล้วยจากกาบกล้วยแบบนี้เลยค่ะทุกคน หลังจากที่เราได้ใยกล้วยจากตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะนำเข้าไปสู่กระบวนการต่างๆ ตามขั้นตอนเลยค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็น เส้นใยกล้วยนะคะ ถ้าเราอยากได้สีเราก็ย้อมสีตามที่เราชอบเลยค่ะ ที่เห็นนี้ก็เป็นใยกล้วยที่เกิดจากการสกัดจากกาบกล้วยเป็นเส้นใยออกมานะคะ ส่วนผ้าที่โชว์ด้านบนก็คือผ้าที่ได้มีการออกแบบและตัดเย็บที่เกิดจากผ้าไหมใยกล้วยค่ะ นี่นะคะ ก็มาดูวิธีขั้นตอนต่างๆเลย อันนี้ก็เส้นใยกล้วยนะคะ หลังจากได้เส้นใยกล้วยแล้วก็เข้าสู่กระบวนการปั่นนะคะ ก็จะค่อยๆดึงเส้นใยกล้วยออกมาแล้วก็ปั่นใส่ ที่เก็บใยนะคะ จากนั้นก็มาปั่นใส่หลอดเพื่อที่จะนำหลอดที่ได้จากการปั่นใยกล้วยเข้าหลอดเพื่อไปเข้าสู่กระบวนการทอนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือการปั่นเส้นไหมใส่หลอด นี่นะคะ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็น2เส้นนะคะ ก็จะเป็นไหมกับใยกล้วยผสมกันมาปั่นใส่หลอดเพื่อเข้าสู่กระบวนการทอค่ะ นี่เลย หลังจากที่เราได้ หลอดไหมนะคะ และใยกล้วยที่ผสมกันแล้ว เราก็มา สู่อันนี้ก็ทอได้บางส่วนแล้วนะคะ ซึ่งลายที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็เป็นลายประจำของผ้าไหมใยกล้วยชื่อว่าลายสายน้ำไหลนะคะ เข้าสู่กระบวนการทอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทอผ้าไหมใยกล้วยนะคะ เป็นใยกล้วยผสมเส้นไหมนะคะ เป็นการ พันใส่หลอดรวมกัน2เส้นนี่นะคะ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศของการศึกษาดูงานที่สกรระดับอำเภอวังหินของเราค่ะ เสื้อต่างๆ แม้แต่เสื้อท่านผอ.หรือภาพบรรยากาศต่างๆ เหล่านี้ก็ทำจากผ้าไหมใยกล้วย เกิดจากการนี่นะคะ ชุดนี้คือลาย สายน้ำไหลผ้าไหมใยกล้วยที่เป็นอัตลักษณ์ของเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะบรรณารักษ์เรียนรู้ท่องเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษวันนี้ พามาเรียนรู้วิธีการทำผ้าไหมใยกล้วย เราได้เรียนรู้วิธีการกระบวนการการทำผ้าไหมใยกล้วย ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังหิน ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังหิน ได้แล้วค่ะในวันนี้ ท่านผอ.ได้เปิดหลักสูตรการเรียนการสอนการทำผ้าไหมใยกล้วย ให้ทุกคนได้เรียนฟรีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ